เคยเจอปัญหาปั๊มน้ำไหม้กันบ่อยๆไหมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวงจรที่ป้องกันไม่ให้ปั๊มน้ำไหม้และยืดอายุปั๊มน้ำได้อยู่ที่ 2-3 เท่าจากอายุที่ควรจะเป็น แต่ถ้าเกิดไม่ใช้วงจรแบบนี้ประมาณ 3-4 เดือนก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดปั๊มน้ำเสียหายทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายที่บานปลาย เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราใช้วงจรแบบไหนกันบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้หลักๆในคลิปนี้นะครับก็จะมีเบรกเกอร์นะครับ Terminal Box Magnetic Relay Overload และก็ lamp LED นะครับ ตัวนี้เราจะเอามาใช้จำลองเป็นมอเตอร์นะครับ ถ้าเกิด lamp ติดก็เหมือนกับมอเตอร์ติดทำงานนะครับ และถ้า lamp ดับก็เหมือนกับมอเตอร์ไม่ทำงานนะครับไดอะแกรมนี้ทำมาเพื่อปั๊มน้ำ1เฟสนะครับ ใน step แรกนะครับ เราก็จะต่อสาย neutral กับสาย line เข้าไปที่ terminal นะครับ สาย neutral จะเป็นเส้นสีน้ำตาล สายไลน์จะเป็นเส้นสีฟ้านะครับ เราจะลากเข้า terminal ช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะลากจาก terminal นะครับ จากช่องที่ 1 ที่เป็น neutral ลากขึ้นไปที่เบรกเกอร์นะครับ ด้านซ้ายและไลน์ทางด้านขวาของเบรกเกอร์นะครับ step ที่ 3 เราจะดึงไลน์จากเบรกเกอร์ไปต่อที่ magnetic relay ช่องบนสุดด้านซ้ายนะครับ และ neutral จากเบรกเกอร์ไปต่อกับ overload แถวบนสุดช่องที่ 3 และต่อจากช่องที่ 4 แถวด้านล่างนะครับ จะลากขึ้นไปบน magnetic relay ช่องบนสุดด้านขวานะครับ step ที่ 4 คือต่อสาย L นะครับ เข้า magnetic relay เข้าแถวที่ 2 จากด้านบนแต่เป็นช่องที่ 1 นะครับ และต่อช่องที่ 2 กับช่องที่ 3 เข้าด้วยกัน ต่อมานะครับ แถวด้านล่างสุดต่อจากช่องที่ 1 กับช่องที่ 2 เข้าด้วยกัน และ step ที่ 5 นะครับ ให้ต่อสาย neutral จากใต้เบรกเกอร์เข้า terminal และต่อจาก overload คือจากแถวล่างสุดช่องที่ 3 นะครับ เข้า terminal และหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอา line กับ neutral เนี่ยนะครับ ไปต่อกับ lamp ได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะไปต่อกับปั๊มนะครับ เราก็เปลี่ยนจาก lamp ตัวนี้เป็นปั๊มได้เลยนะครับผมตามรูปนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสาธิตการใช้งานกับของจริงกันเลยนะครับ มาครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเบรกเกอร์ขึ้นมาก่อน เปิดโอเคเนี่ยเปิดปุ๊บปั๊มน้ำทำงานนะครับ ตัวนี้ lamp เราเอามาเลียนแบบว่าปั๊มน้ำทำงานนะครับ ในกรณีที่ overload ทำงานนะครับ ก็คือตัวปั๊มน้ำนี่กินกระแสเยอะเกินไปนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ นี่อันนี้นะครับก็คือ overload ทำงานนะครับทำการตัดไม่ให้ไฟวิ่งเข้าไปหาปั๊มนะครับ ถ้าสมมุติว่าปั๊มหายร้อนแล้วหายมีปัญหาแล้วกินกระแสน้อยลงแล้ว เราก็มากด reset ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำก็จะทำงานต่อไปเองนะครับ ในกรณีที่ถ้า overload ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูในกรณีที่ overload ทำงานนะครับ แล้วเราไปสับเบรกเกอร์ลงเลยอย่างนี้นะครับ เปิดกลับมาอย่างนี้ก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว overload ทำงานอยู่นะครับ เราต้องไปกด reset เพื่อให้ทำงานก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นการป้องกันไม่ให้มอเตอร์ไหม้นะครับผม ประมาณนี้ครับ วงจรกันปั๊มน้ำกินกระแสเกินนะครับ วงจรนี้สามารถยืดอายุปั๊มน้ำได้ 2-3 เท่า ประหยัดค่าไฟเพราะมอเตอร์ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ลดค่าซ่อมบำรุงนะครับ และคุ้มค่าในระยะยาว ลงทุนครั้งเดียวใช้งานได้นานครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสงสัยหรือมีคำถามตรงไหนสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดพี่ๆอยากให้ช่วยดูหรืออยากสอบถามเรื่องวงจรอะไรอีก ก็สามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์หรือพี่สนใจ ก็รบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ